ป้าดห้องน้ำแม่คือมันสกปรกคักแท้ ตั้งแต่ฉันอยู่นี่มาตั้งแต่อนุบาลมันก็สกปรกขึ้นซีซุมือนั่นแหละ โอ้ยห้องน้ำก็สกปรกขี้ก็ปวดดูดู สาธุถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแท้ขอให้ได้ห้องน้ำใหม่เด้อสาธุ
หนูค่ะ
ค่ะ
พอดีว่าทางสำนักงานเขตแจ้งจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมห้องน้ำมาค่ะ
อ๋อ
โครงการสุขาดีมีความสุขจ้ะ
อ๋อได้หลายนะคะได้ตั้ง150,000คุณดีค่ะคุณพี่ ค่ะขอให้มันดีๆเลิศๆนะคะรับทราบตรงนี้นะคะดำเนินการค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครูค่าที่ยินกินของน้ำหลายครั้งแล้วค่ะขอท้องเสีย
หลายครั้งนะจากรอบแล้ว
บ่รู้ค่ะจะหลายรอบแล้ว
ไปไปไปพี่พาไปหาหมอกันเนอะ
ค่ะ
อุ๊ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแท้วะ ก่อนที่ฉันจะเข้าโรงพยาบาล ฉันได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแท้ขอให้ได้ห้องน้ำใหม่
โอ้ยเฮ้ยกิ่งหูแจงอยู่ว่าเฮาสิได้ห้องน้ำใหม่
ห้องน้ำใหม่ต้องประกอบไปด้วย5 สดังนี้
สอที่ 1 สสาง คือการแยกระหว่างสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้และสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ และขจัดสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทิ้งไป
สอที่ 2 สะดวก สะดวกคือการจับวางสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ให้เป็นระเบียบ สามารถหยิบจับใช้งานได้ทันที
สอที่ 3 สอสะอาด คือการปัดกวาดเช็ดถูสถานที่สิ่งของ อุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องจักรให้สะอาดอยู่เสมอ
สอที่ 4 สุขลักษณะคือ การรักษาและปฏิบัติ 3 ส สะสาง สะดวก สะอาด ให้ดีตลอดไป
สอที่ 5 สร้างนิสัย คือการรักษาและปฏิบัติ 5 ส หรือสิ่งที่กำหนดไว้ได้อย่างถูกต้องจนติดเป็นนิสัย
เย้ฉันจะได้ห้องน้ำอย่างมีความสุขแล้ว
สุขาดีมีความสุข เฮ้